สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ตรงที่ศูนย์กีฬามอนะครับ ก็เป็นวันที่ หก สิงหานะครับ วันศุกร์นี้ เราจะมาฉีดวัคซีนนะครับ ก็ เมื่อคืนก็นอนหลับพักผ่อนเต็มที่นะครับ แล้วก็ดื่มน้ำ นะเป็นการเตรียมตัวเบื้องต้นนะครับ ส่วนวันนี้ก็ พร้อมที่จะลุยไปฉีดวัคซีนแล้วครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะครับว่า อาจจะมีขั้นตอนเบื้องต้นอะไรบ้างครับ ไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็บัตรโรงพยาบาลนะครับ สีเขียว กับกรอกประวัติ ไปครับ ครับ
ประชาชนอย่างเดียวค่ะ
อ๋อครับ
ครบไหมคะ
ก็ครับ
ไปแปะนะคะ
เข็มแรกแล้วก็จะได้สติ๊กเกอร์เหลืองครับ แอสตราเซเนกานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่จุด ฉีดนะครับ ผมครับ นี้เราก็จะไปที่ฉีดนะครับ จุดฉีดใช่ไหมครับ
ฉีดค่ะรอยฉีด
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดฉีดนะครับ ก็เป็นแอสตราเซเนกานะครับของผม ก็เดี๋ยวเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ไปครับ ของผมก็จะฉีดตรงนี้นะครับโต๊ะสี สวัสดีครับ ครับ ครับ แอสตราเข็มหนึ่งนะครับ ครับผม นะครับเห็นแล้วนะ ครับผม ครับ ได้ครับ ครับ สังเกตอาการตรงนู้นนะครับ
ใช่ค่ะเดินไปหาน้องเขาที่สังเกตอาการ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่เราก็มานั่งสังเกตอาการนะครับจุดที่เจ็ดนะครับ ก็หลังจากที่ฉีดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า หลังการฉีด เนี่ยมันจะมีอาการอะไรบ้างนะครับถ้าจะเป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับก็จะเป็นอาการหลังฉีดนะครับมีทั้งปวดบวมไข้ปวดศีรษะเหนื่อยอ่อนเพลียปวดกล้ามเนื้อ คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียผื่น บวมปวดข้อหน้ามืดแน่นหน้าอกใจสั่นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบเบี้ยวอื่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซุนกิฟลีกาลีครับผม ครับผม ครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับขั้นตอนก็จะมีประมาณแปดขั้นตอนนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ